เราเป็นโอท็อป5ดาวด้วยใช่ไหมคะ
จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวค่ะเพื่อดูการปรับตัวในช่วงสถานการณ์โควิดของอาชีพที่น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพการทำแคบหมูของกลุ่มแคบหมูพงสว่างซึ่งตั้งอยู่หน้าวัดหนองป่าพงเลขที่ 43 หมู่ 10 ตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีโดยที่นี่ผลิตแคบหมูมาเกือบ 30 ปีทั้งยังเป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาวด้วย สำหรับกรรมวิธีการผลิตก็ต้องอาศัยความชำนาญซึ่งที่นี่ได้ลองผิดลองถูกจนปัจจุบันกลายเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าจำนวนมากเพราะรสชาติความสะอาดและที่ขาดไม่ได้คือความสดใหม่ เริ่มจากคัดส่วนของหนังหมูที่ต้องการนำมาล้างให้สะอาดต้มให้ได้ที่ขูดมันหมูที่ติดอยู่ออกให้เกลี้ยงนำเข้าเครื่องหั่นให้เป็นเส้นคลุกเคล้าเครื่องปรุงสูตรเฉพาะการันตีได้เลยว่าไม่มีสารกันบูดจากนั้นนำมาตากแดดจัดสัก2แดดให้ได้ที่ทีนี้ก็พร้อมทอดและบรรจุถุงขาย
เริ่มต้นก็ประมาณปี 2536
อือฮึ
ครับก็ทำลองถูกลองผิดมาเรื่อย จนถึงทุกวันนี้แหละครับ
ยากไหมคะ
ก็คิดว่ายากก็ยากถ้าคิดว่า ไม่ยากก็ไม่ยากครับถ้า มันเคยชินแล้วก็ไม่ยากครับ
อืมแล้วการขายแคบหมูอะค่ะสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวเราได้ประมาณไหนบ้างคะ
ทีละ ก็คิดว่าเป็นรายได้หลักของครอบครัวเขาทำแคบหมูตลอดทั้งปี
ในการ ดูแลตัวเองของพี่อะค่ะว่าเราเป็นคนขายของแบบเนี้ยเรามีวิธีการป้องกันตัวเองจากโควิดยังไงบ้าง
ก็ใส่หน้ากากใส่ อย่างที่เขาทำกันนั่นแหละครับ <laughs> ใส่แมสใส่ อยู่เว้นระยะห่างอะไรนะครับ ส่วนคนที่มาซื้อก็รู้ระบบอยู่แล้วครับก็ไม่เข้าใกล้กันอยู่แล้วครับ
จากการพูดคุยกับผู้ผลิตก็ได้เล่าให้ทางทีมข่าวของเราฟังว่าช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้อาจจะประสบปัญหาอยู่บ้างเพราะวัตถุดิบที่สั่งมาจากภาคกลางจะมาช้าและได้ค่อนข้างน้อยแต่ทางผู้ผลิตเองก็สู้ไม่ถอยได้มาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นตอนนี้ผลผลิตเลยไม่พอกับความต้องการของตลาดรายได้ก็ลดลงไปบ้างแต่โชคดีที่ครอบครัวทำการเกษตรควบคู่กันไปด้วยอยู่แล้ว ส่วนการปรับตัวก็จะเป็นในเรื่องของการขายจะให้ลูกค้ามารับเองที่บ้านส่วนมากจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันลูกค้าก็จะมีทั้งในอำเภอและนอกอำเภอ บางทีก็จะส่งพัสดุไปให้และตนเองก็จะไม่ออกไปในที่ที่มีคนเยอะๆเพื่อเป็นการป้องกันให้ปลอดภัย ท่านใดค่ะที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 081-955-7019 รับรองได้ว่าถ้าท่านใดได้ลองชิมแคบหมูของที่นี่จะต้องติดใจอย่างแน่นอนเพราะทั้งกรอบหอมรสชาติก็ไม่เป็นรองใคร ทีมข่าว NBT อุบลราชธานีรายงาน